วันนี้มาในลุคคุณหนูวัยใสอยากไปเดินช้อปปิ้งก็เลยจะมาเปิดกุกระเป๋าที่แสนจะน่ารักกับ Dior สีชมพูตัวนี้ก็เลยจะมาบอกพิกัดป้ายยาให้ไปได้ช็อปกระเป๋าแบรนด์เนมแบบสินค้าราคาที่ถูกกว่าในช็อปที่งาน Easy Outlet สินค้ามือสองของแท้หลุดจำนำเพราะที่งานนี้เขารวมสินค้าหลุดจำนำของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ในราคาน่ารักกว่า ห้าพัน รายการ แถมสามารถเปลี่ยนของเป็นเงินได้ง่ายๆ หากมีความจำเป็นใช้เงินในอนาคต Smart Choice ได้ทั้งลุค luxu และยังช่วยสิ่งแวดล้อมจากการลดขยะแฟชั่นอีกด้วย โดยภายในงานเขาก็จะสามารถให้เราเนี่ยหยิบสินค้าเข้ามาลองใช้ลองถือดูว่าใบไหนเหมาะกับเราใบไหนที่เราอยากลองอยากใช้ ที่สำคัญเป็นสินค้าหลุดจำนำที่มี หนึ่ง ชิ้น หนึ่ง แบบเท่านั้น ราคาคือน่ารักมากเพราะว่าได้ช็อปถูกกว่าในช็อปแน่นอน นอกจากกระเป๋าแบรนด์เนมแล้วเขายังมีสินค้าพวกแหวนสร้อยกำไล ข้อมือ รวมถึงนาฬิกาให้เลือกช็อปอีกเยอะเลย การได้มาเดินช้อปปิ้งแบบนี้ถือว่าเป็นข้อดีอย่างมากเลย
ไก่
เพราะว่าหนึ่งเราสามารถเห็นสินค้าของจริงว่ามีอะไรบ้าง รวมถึงได้ช็อปในราคาที่น่ารักและถูกกว่าช็อปอย่างแน่นอนสำหรับใครที่อยากมาช็อปสินค้าหลุดจำนำของแท้
สั่น
ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้ ก็สามารถมาช็อปตามกันได้เลย งานนี้เขาจัดตั้งแต่วันที่
ไง
แปด สิงหาถึง สิบสี่ สิงหาคมนี้ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น
ที่
G โซนกลางลานน้ำพุ